ขบวนรถปูน TPI ที่ ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ต้นทางสถานีเปรงนะครับ ปลายทางสถานีหินลับนะครับ จะผ่านสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งขบวนนี้ผมก็ถ่ายบ่อยนะ ขบวนนี้ถ่ายบ่อยมากนะครับ มาทีไรเจอทุกทีนะ
ที่ห้าศูนย์เจ็ด จาก เอ่อเปรงปลายทางหินลับ
วิ่งมาแบบช้าๆนะครับ
กำลังผ่านชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองเลขที่สามหกแปดต้นทางจากสถานี
ขบวนสามหกแปดจะเจาะเอ้ยจะออกนะครับ
ชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ
อยู่ทางด้านซ้ายนะครับขบวนสามหกแปด
ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
มาแล้วนะครับ ขนำเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับผม
Attention please, the commuter train number three six eight from Chachoengsao Junction. Passengers traveling on the train, please board immediately. Thank you.
รถปูน TPI นะครับผม ไปทางสถานีหินลับนะครับ เสียงหวีดขบวนสามหกแปดออกแล้วนะครับ นี่นะครับสามหกแปด เดี๋ยวก็ให้ชมขบวนสามหกแปดไปด้วยเลยนะครับ วันนี้สามหกเจ็ดแล้วก็สามหกแปดได้ จี อี เอ สี่ห้าสองห้านะครับ สถานีถัดไปที่จะจอดนะครับที่รถบางเตยนะครับ ตลอดปลายทางถึงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผม